ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้การต้อนรับดร.ซกรัตยาซกที่ปรึกษาสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชา ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทย โดยมีนายภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยาที่ปรึกษารัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายและนางดรุณวรรณ ชันพิพัฒนชัยโฆษกประจำตัวรัฐมนตรีร่วมให้การต้อนรับในโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือแลกเปลี่ยนแนวทางความร่วมมือในด้านการศึกษาและการท่องเที่ยวในอนาคตของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะแนวทางที่จะผลักดันให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในรูปแบบของธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งเป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในวิทยาลัยเกษตรมาผนวกกับการท่องเที่ยวเกษตรผสมผสานด้วยระบบบริหารจัดการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของบุคลากรนักเรียนและนักศึกษา สุเทพลอยแก้วรายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางสุริชาทองแย้มนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องพร้อมกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าอสม.ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนที่มาดูแลผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาดูอาการในศูนย์พักคอยชุมชนของเทศบาลตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีการปรับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลสนามชัยเป็นศูนย์พักคอยชุมชนหรือ CI Community Isolation รองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการหรือผู้ป่วยสีเขียวแยกออกจากชุมชนและลดภาระเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้ติดเชื้อได้พักอาศัยรอดูอาการและรักษาลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในชุมชนโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมสร้างความอบอุ่นและให้กำลังใจกับผู้ป่วยสีเขียวได้อยู่ในพื้นที่ใกล้บ้าน ซึ่งศูนย์พักคอยชุมชนเทศบาลตำบลสนามชัยมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาแล้วรวม 6 คนอาการป่วยไม่รุนแรงไม่แสดงอาการโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดผ่านระบบกล้องวงจรปิด จรัญ บรรยงเสนา รายงาน จากสภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้มีผลกระทบต่อการศึกษาของนักเรียนทั่วประเทศทำให้ขาดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องและโอกาสในการเรียนรู้ที่จำกัดโดยทางด้านพลโทธเนศ วงศ์เจ้าอุ่มแม่ทัพภาคที่ 2 ในฐานะประธานโครงการและอาจารย์ศักรินทร์จงหาญหรือครูณะผู้ดำเนินงานโครงการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของนักเรียน จึงสานต่อโครงการพี่ทหารสานฝัน เพื่อช่วยนักเรียนในสถานศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้เท่าเทียมกับนักเรียนที่มีผู้ปกครองมีทุนทรัพย์ และเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนักเรียน จึงมีการสนับสนุนคอร์สการเรียนภาษาอังกฤษครูณออนไลน์คอร์สเอนทานซึ่งเป็นบทเรียนของอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ให้กับนักเรียนในสถานศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งที่ผ่านมามีการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นพลโทสรณัฐ นวลมณี ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ได้เล็งเห็นในความสำคัญของการศึกษาของนักเรียน จึงสานต่อโครงการพี่ทหารสานฝัน เพื่อช่วยนักเรียนในสถานศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้เท่าเทียมกับนักเรียนที่ผู้ปกครองมีทุนทรัพย์ เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ทั้งนี้ทางหน่วยได้รับการสนับสนุนคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์คอร์สเอนทานจำนวน 10 ทุน ทั้งนี้เพื่อให้น้องๆได้เตรียมตัวและศึกษาเพิ่มเติมในช่วงการปิดภาคเรียนในรูปแบบออนไลน์ โดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งโครงการพี่ทหารสานฝันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะพาน้องๆนักเรียนก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมในชุมชนตลาดเก่าอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา น้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีได้หนุนขึ้นท่วมในชุมชนสูงกว่า 25 เซนติเมตร มีระยะทางยาวเกือบ 1 กิโลเมตร บริเวณท้ายซอยมีระดับน้ำสูงถึง 80 เซนติเมตร ซึ่งทางจังหวัดได้เฝ้าติดตามระวังสถานการณ์น้ำท่วมวันต่อวัน โดยสั่งการให้ทางเทศบาลเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ร่วมกับทหารจากร.2003 รักษาพระองค์นำกำลังพลมาช่วยเหลือชาวบ้านย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง โดยทางด้านนายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำจากกรมชลประทานเพื่อลดผลกระทบของประชาชนในพื้นที่ แต่ในช่วงวันนี้พบว่าน้ำที่ชุมชนตลาดเก่าได้ลดระดับลงและเข้าสู่สภาวะปกติ บางส่วนมีระดับน้ำท่วมถนนในชุมชนด้านบน 100 เมตร ระดับน้ำสูง 15 เซนติเมตร และมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ส่วนด้านท้ายนั้นก็ยังมีน้ำท่วมสูงประมาณ 25 เซนติเมตร ด้านนายสำเริงแจ้งกระจ่างชาวชุมชนตลาดเก่ากล่าวว่า ประชาชนในพื้นที่ยังไม่กล้าที่จะล้างบ้านหรือยกของลงจากที่สูงมาไว้ด้านล่าง เนื่องจากเกรงว่าวันสองวันนี้ฝนจะตกลงมาเพิ่มอีก จะทำให้น้ำท่วมขึ้นมาอีกเป็นระลอกที่2ทุกคนต่างลุ้นทุกวันหลังจากที่ถูกน้ำท่วมมาเมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ตำรวจสภ.ระแงะจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บนเสาไฟฟ้าบริเวณข้างสำนักงานเทศบาลตำบลมะรือโบตกที่สามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ขณะที่เผาตู้ ATM ของธนาคารออมสินซึ่งติดตั้งไว้ด้านหน้าของสำนักงานเทศบาล โดยภาพจากกล้องวงจรปิดได้ระบุเมื่อเวลา 21:30 น.ของวันที่ 30 สิงหาคม ได้มีชายวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุนั้นขี่รถจักรยานมาจอดไว้บริเวณหน้าตู้ ATM โดยใส่โสร่งและสวมเสื้อยืดสีแดงที่บริเวณหัวไหล่มีผ้าเช็ดตัวพาดไว้จากนั้นเดินเข้าไปยังตู้ ATM หลังจากมีชายอีกคนหนึ่งกดเงินแล้วเสร็จได้ไปขึ้นรถยนต์กระบะที่จอดไว้ขับออกไปชายวัยรุ่นคนดังกล่าวจึงได้นำผ้าเช็ดตัวที่พาดไหล่ออกมาจุดไฟเมื่อจุดไฟติดแล้วได้นำไปไว้ที่บริเวณตู้ ATM จากนั้นได้ขี่รถจักรยานที่จอดไว้หลบหนีไปซึ่งในขณะเกิดเหตุนั้นมีวัยรุ่นชายอีกคนหนึ่งนั่งคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์เห็นไฟไหม้ตู้ ATM จึงเดินไปบอกรปภ.ที่อยู่หน้าป้อมยามของสำนักงานเทศบาล จากนั้นชายคนดังกล่าวได้วิ่งไปหยิบผ้าเช็ดตัวที่ติดไฟออกจากตู้ ATM และนำมาสลัดไฟให้ดับในเวลาต่อมานายอับดุลเลาะห์รปภ.ของสำนักงานเทศบาลตำบลมะรือโบตกจึงได้ประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 4506 ซึ่งตั้งฐานอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุและสามารถจับกุมคนร้ายเอาไว้ได้ขณะขับขี่รถจักรยานบริเวณหน้ามัสยิดปาลุกาหมู่ที่ 1 ตำบลมะรือโบตกทราบชื่อคือนายอิสมาแอร์มะแซอายุ 23 ปีจากนั้นจึงนำตัวไปสอบสวนปากคำในเบื้องต้นโดยจากการตรวจสารเสพติดพบว่ามีสารเมทแอมเฟตามีนภายในร่างกายซึ่งนายอิสมาแอร์ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงแจ้งดำเนินคดีใน 3 ข้อหาคือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 โดยผิดกฎหมายวางเพลิงเผาทรัพย์สินผู้อื่นและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นูอาริซายาเยริรายงาน